ชาติ ในลานบ้านกะน้ำไหลอยู่ค่ะพี่น้องไหลอยู่ ไหลหรอกค่ะพี่น้อง แต่อยู่ในลานบ้านนี่เพิ่นก็หงแน่เนาะค่ะเนาะน้ำก็ขังแน่แบบนี้นะคะนี่หมอ แต่พระถ่ายอยู่ นะคะ เชียงน้ำมัน ลิ้นลงไปข้างหลังเนาะค่ะจะลอกจะลอกเลย อาบกันด้วยเด้อค่ะเด้อ เห็นบ่จ้ะ เห็นไหมคะ ขอบคุณนะคะที่ดูจนจบเนาะค่ะเนาะเอาฝนมาฝากอีกแล้วค่ะ เป็นชั่วโมงใช่ไหมคะทุกคนกะสีหงอยู่เนาะค่ะเนาะ น้ำกะสีขังอยู่ บ้านท่อนหงนะแปลว่าขังเด้อค่ะเด้อน้ำขัง ตกแล้วค่ะ ตอนแห้งๆนะพระบริทายซะเนาะค่ะลืมซะ นี่เด้อค่ะเด้อฝนนะ ตอนวางหันแดดออกค่ะประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวแดดออกเดี๋ยวฝนตกนะคะ อากาศแปรปรวน รักษาสุขภาพ ขอบคุณนะคะที่ดูจนจบเนาะค่ะเนาะเอาฝนมาฝากอีกแล้วค่ะ ตกแล้วค่ะ ตอนแห้งๆนะพระบริทายซะเนาะค่ะลืมซะ นี่เด้อค่ะเด้อฝนนะ ตอนวางหันแดดออกค่ะ ฝนนะคะ ตกอีกแล้วค่ะพี่น้องเห็นบ่เดี๋ยวแดดเดี๋ยวตกนะคะทุกคน เห็นบ่ค่ะ ประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวแดดออกเดี๋ยวฝนตกนะคะ อากาศแปรปรวน รักษาสุขภาพ ตั้งกล้องนะคะ เดี๋ยวเนาะค่ะเนาะเพราะว่าค่าใบอยู่เนาะ ฝนนะคะทุกคน ทางนั้นก็เริ่มสว่างน้อยหนึ่งนะคะ เห็นบ่จ้าพี่น้องชาติ ในลานบ้านกะน้ำไหลอยู่ค่ะพี่น้องไหลอยู่ ตอนนี้ฝนฝนฝนตกค่ะ แต่กับพ่อสีแห้งเป็นชั่วโมงใช่ไหมคะทุกคนกะสีหงอยู่เนาะค่ะเนาะ น้ำกะสีขังอยู่ บ้านท่อนหงนะแปลว่าขังเด้อค่ะเด้อน้ำขัง ตกลิ้นแบบนี้นะคะ ฝนตกเดี๋ยวกระแดดออกเดี๋ยวก็ฝนตกนะคะทุกคน มันนี่ฝนตกกับประมาณนี้นะคะพี่น้อง อยู่บรรยากาศนี่ละข้างบนนี่ละ ฝนตกเด้อข่าวใหญ่กับฝนตกประมาณนี้แหละค่ะ ตกแห้งแน่บ่แห้งแน่กับประมาณนี้เด้อค่ะเด้อ พอได้เย็นเนาะค่ะสนามหญ้าก็เย็นแน่เนาะค่ะซุ่มแน่แบบนี้ละ ถ้าอยู่ในโฮมต้นไม้ก็สิบ่ลงเนาะค่ะ สิบ่ลงถึงพื้นต้นไม้ ขอบคุณนะคะที่ดูจนจบเนาะค่ะเนาะเอาฝนมาฝากอีกแล้วค่ะ ท้องฟ้าก็สิประมาณนี้แหละค่ะทุกคนค่ะ นี่ค่ะ ทุกคน เนี่ยเห็นบ่ หยุดเลยนะคะ แต่ก็ยังลงมีดหน่อยๆอยู่เนาะค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ฝนตกเด้อข่าวใหญ่กับฝนตกประมาณนี้แหละค่ะ ตกแห้งแน่บ่แห้งแน่กับประมาณนี้เด้อค่ะเด้อ พอได้เย็นเนาะค่ะตกแล้วค่ะ ตอนแห้งๆน่ะพระบริทายซะเนาะค่ะลืมซะ นี่เด้อค่ะเด้อฝนนะ ตอนวางหันแดดออกค่ะเนาะก็แล้วแต่เพิ่นเพิ่นสิมาแห้งมาคอยกะ ธรรมศาสตร์เนาะค่ะเนาะ ธรรมฝนตกค่ะ ฝนตกเด้อค่ะเด้อข่าวใหญ่ตกอีกแล้วค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะฝนตกแล้วค่ะ ตอนแห้งๆน่ะพระบริทายซะเนาะค่ะลืมซะ นี่เด้อค่ะเด้อฝนนะ ตอนวางหันแดดออกค่ะ ฝนนะคะ ตกอีกแล้วค่ะพี่น้องเห็นบ่เดี๋ยวแดดเดี๋ยวตกนะคะทุกคน เห็นบ่ค่ะ จะรีบพาให้ลูกค่ะวันนี้ ก็เลยมาเก็บยวนฝนตกมาฝากเนาะค่ะทุกคนเมืองเมืองค่ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ ทุกคน นี่เห็นบ่ หยุดเลยนะคะ แต่ก็ยังลงมีดหน่อยๆอยู่เนาะค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ท้องฟ้าก็สิประมาณนี้แหละค่ะทุกคนค่ะ ชาติ ในลานบ้านกะน้ำไหลอยู่ค่ะพี่น้องไหลอยู่ หยุดเลยนะคะ แต่ก็ยังลงมีดหน่อยๆอยู่เนาะค่ะ นี่ค่ะพี่น้องตกแล้วค่ะ ตอนแห้งๆน่ะพระบริทายซะเนาะค่ะลืมซะ นี่เด้อค่ะเด้อฝนนะ ตอนวางหันแดดออกค่ะตอนชาติ ในลานบ้านกะน้ำไหลอยู่ค่ะพี่น้องไหลอยู่ เนาะก็แล้วแต่เพิ่นเพิ่นสิมาแห้งมาคอยกะ ธรรมศาสตร์เนาะค่ะเนาะ ธรรม ตั้งกล้องนะคะ ท้องฟ้าก็สิประมาณนี้แหละค่ะทุกคนค่ะ ตกแล้วค่ะ ตอนแห้งๆนะพระบริทายซะเนาะค่ะลืมซะ นี่เด้อค่ะเด้อฝนนะ ตอนวางหันแดดออกค่ะต้องว่าเพิ่นเป็นปูนเนาะค่ะเนาะ ทาลิ้นแบบนี้ชาติ ในลานบ้านกะน้ำไหลอยู่ค่ะพี่น้องไหลอยู่ เปิดเครื่อง รีดผ้าไว้อยู่ค่ะ ฝนตกค่ะ ฝนตกเด้อค่ะเด้อเขาใหญ่ตกอีกแล้วค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะตอนนี้ฝนฝนฝนตกค่ะ แต่กับพ่อสีแห้งเดี๋ยวเนาะค่ะเนาะเพราะว่าค่าใบอยู่เนาะ ฝนนะคะทุกคน ทางนั้นเขาเริ่มสว่างน้อยหนึ่งนะคะ เห็นบ่จ้าพี่น้องฝากกันด้วยเด้อค่ะเด้อ เห็นบ่จ้า เห็นไหมคะ จะรีดผ้าให้ลูกค่ะวันนี้ ก็เลยมาเก็บยวนฝนตกมาฝากเนาะค่ะทุกคนเมืองเมืองค่ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ มันสนามหญ้าก็เย็นแน่เนาะค่ะซุ่มแน่แบบนี้ละ ถ้าอยู่ในโฮมต้นไม้ก็สิบ่ลงเนาะค่ะ สิบ่ลงถึงพื้นต้นไม้กันด้วยเด้อค่ะเด้อ เห็นบ่จ้ะ เห็นไหมคะ นี่นะคะทุกคนเห็นไหมคะ ชาติ ในลานบ้านกะน้ำไหลอยู่ค่ะพี่น้องไหลอยู่ ท้องฟ้าก็สิประมาณนี้แหละค่ะทุกคนค่ะ พี่น้องค่ะ ตกอีกแล้วค่ะ ประมาณนี้นะคะทุกคนเห็นบ่ ฝนตกค่ะ ฝนตกเด้อค่ะเด้อเขาใหญ่ตกอีกแล้วค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ ตกลิ้นแบบนี้นะคะ ฝนตกเดี๋ยวกระเด็นออกเดี๋ยวก็ฝนตกนะคะทุกคน นี่ ฝนตกเด้อเขาใหญ่กับฝนตกประมาณนี้แหละค่ะ ตกแห้งแน่บ่แห้งแน่กับประมาณนี้เด้อค่ะเด้อ พอได้เย็นเนาะค่ะ ฝนตกเด้อเขาใหญ่กับฝนตกประมาณนี้แหละค่ะ ตกแห้งแน่บ่แห้งแน่กับประมาณนี้เด้อค่ะเด้อ พอได้เย็นเนาะค่ะ นี่ค่ะลานบ้านนี่ค่ะเปียกค่ะพี่น้องค่ะ เปียกนะคะลานบ้านเปียกค่ะนี่ทางนี้ก็เปียกนะคะนี่นะคะทุกคนเห็นไหมคะ ฝนตกนะคะทุกคน เพราะว่าเพิ่นเป็นปูนเนาะค่ะเนาะ ทาลิ้นแบบนี้ ฝนตกนะคะทุกคน ตกแล้วค่ะ ตอนแห้งๆน่ะพระบริทายซะเนาะค่ะลืมซะ นี่เด้อค่ะเด้อฝนนะ ตอนวางหันแดดออกค่ะจะรีดผ้าให้ลูกค่ะวันนี้ ก็เลยมาเก็บยวนฝนตกมาฝากเนาะค่ะทุกคนเมืองเมืองค่ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณนะคะที่ดูจนจบเนาะค่ะเนาะเอาฝนมาฝากอีกแล้วค่ะ ก็จะประมาณนี้ทุก ทุกชั่วโมงเนาะค่ะเนาะ